โอ้ย แดดเด้อแดดแดดอีหลี ตอนนี้ป้านัทกำลังจะไปห้าง ลืมไปว่าเย็นนี้จะต้องออกเดินทางไปบ้านนู้น สบู่ก้อนที่ลูกชอบใช้มันก็หมด ต้องออกไปซื้อให้ลูกก่อน แต่ว่าเจ้ากรรม ลืมเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบ ใส่รองเท้าแตะหูคีบมา เดินโคตรลำบากเลยอะทำไมถึงบอกว่าเดินลำบาก เพราะว่า พื้นมันไม่ได้เรียบเหมือนเมืองไทยเนาะ มันสูงสูงต่ำต่ำอ่ะให้ดูแดดไปก่อน สูงสูงต่ำต่ำเดินต้องคอยระวังตลอดเลยอะแต่โทรบอกลุงแล้วว่ากลับเลิกงานไว้ให้แวะไปรับที่ห้างด้วยโอ้ร้อนร้อนร้อน หน้าร้อนนอร์เวย์ก็จะร้อนอย่างนี้แหละ เมื่อวานนะ หลงดีใจนึกว่าฝนจะตกนาน ถ่ายคลิปฝนตกยังไม่เสร็จเลย ฝนหยุดค้ำจะตาย แต่มันตกหนักมากเลยนะ เดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว บอกแม่เธอ จะสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้ไม่ถึงนาทีเลย โอเค เจอกัน